สวัสดีค่ะ นี่เรามากินข้าว ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มกับเครื่องเคียงนิดหน่อย อันนี้ปลาทูเค็มมัน ปลาทูเค็มของเมื่อคืนนี้ค่ะ มันเหลือเมื่อคืนนี่ก็เลยเอามาอุ่นกิน นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ยิ้มใส่ขิง นี่คือยิ้มใส่ขิง มากินข้าวค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวบ่าย จะเข่าอหย่างล่ะ หิวแห้ง ข้าวเหนียวบ่มีค่ะ ใจอยากกินข้าวเหนียวพุ่นล่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปซื้อข้าวเหนียว เสียดายข้าว เอา มีหยังก็กินอันนั้นล่ะค่ะ อันนี้เราก็จะมากิน บักพริกทอด ข้าวกับยิ้ม อาจจะตื่น อ่ะ เพิ่งตื่น ก็จะมืดหน่อย ตักข้าวกินเองค่ะ บ่ให้ป้อน งับ ไม่ให้ป้อน กินเอง มากินข้าวค่ะ มีเวลาบ่หลายเนาะ กินเสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวกัน มีเวลาไม่เยอะจ้า อืม น้ำตาลนะ
เสื่อมมากหนึ่งแซ่บมันมันเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะกินของอย่างแต่ละมื้อ อันนี้ขิงอ่อน มักไผ่มักมันเนาะ มากินกับปลาทูเค็ม เมื่อคืนนี่ก็พากันกินปลาทูเค็ม ไม่ยังกินอ่ะ
ปลาเน่า ปลาปลา ใส่ ปลาแดก มาแซ่บไหมลูก
แต่ละมื้อก็จะมีเวลากินข้าวเนี่ย หลังจากบ่ายแล้วลูกค้าบ่ค่อยมี ยายเลาแกงปลาใส่บวบ คันมีข้าวเหนียวนี่จ้ำเป๊ะจ้ำเป๊ะนี่แซ่บปานหยังล่ะ
อืม อืม แล้วเสี่ยวยัง
กินน้ำแม่ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะยัง สวัสดีจ้า มาหนูกินข้าวกันนะคะ
โอ้ย
มาเรียกเรียกเรียกป้าป้ามากินข้าวด้วยเร็ว มากินข้าวด้วยกันค่ะ
ควัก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 เอา
อืม อาจจะตื่น ตอนกินนะแซ่บ อิ่มแล้วอ่ะแซ่บ นี่ขิงอ่อน
หมูเค็มแซ่บๆเนาะ
ยายก็อยากกินน้ำ
มัน
ยายกินไม่ได้ เป็นกระเพาะกันเบิดบ้าน จักก็อยาก แกงปลายายก็ คือยังลวกผักต้มผักซื่อๆนี่แหละ บ่แม่นแกงหรอกค่ะ เวลาหิวน่ะกินอิหยังก็แซ่บเบิด ผู้เจ้าเคยเป็นบ่หิวแต่บ่อยาก หิว หิวข้าวหิวหยังหิวหิวเบิดทุกอย่างแต่บ่อยากกินเบื่อ
ท้องหิวแบบ ลองดู
อยากกินอัน ปลาแดกปลาร้าเป็นโตนะ ดิบๆคืออย่างตะกี้เขาเจ้ากินกัน ทุกวันนี้กินบ่ได้แล้ว เป็นกระเพาะ ใส่มือแซ่บ ใส่มือใส่ ยังเขากินอัน แจ่วปลาแดกเป็นโตนะ แจ่วบองอยู่บ้านเขานะแซ่บ อยากกินอันนั้นล่ะ
เอาอีกบ่
หอมแดงหอมใหญ่เนี่ย กินกับอันปลาร้าบองปลาแดกบอง แต่อันนี้บ่แม่นปลาแดกปลาทูเค็ม ขิงอ่อน คันทอดกรอบๆนี่กินได้เบิดฮอดหัวมันบ่ค่อยกรอบ
อ้าม
น่ะหัวมันได้เนี่ย
ตักกินได้ข้าว
แซ่บ
เยี่ยม กินกิน
กินแต่หมูแต่เนื้อก็เบื่อ อยากย้อนกลับไป อั่น กิน อั่น จี่อีปูจ้ำกระดองมันมันนะ คือสิแซ่บเนาะ
นี่เดี๋ยวนี้แหละมันมาย้อนกลับ
อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อย กินอยู่ไร่อยู่นา
อยู่ไปอยู่นะ
กิน อั่น กินป่นกบป่นเขียด อ่อมเขียด บ่ได้กินแล้วคุมื้อนี้น่ะ เขียดก็แพง ต้มอึ่ง อั่น โลหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท
เอออ่ะ
อืม
ตายแห้งแล้วน่ะ
ผู้ข้าบ่กินค่ะ เสียดายเงิน เคยกินมาเบิดแล้วล่ะ
จ่ายน้องไปซื้อแม่ชิม
คันอั่นสิกินต้มอึ่งโลละแพงแพงปานนั้น ซื้อปลาทูเค็มสามตัวห้าสิบบาทมาทอดกินดีกว่า เขาเจ้าขายตัวละซาวบาทเนี่ย สามตัวยังไปต่อเพิ่นอีกหั้นนะห้าสิบบาท คันลูกค้ามาต่อกับข้าวสามถุงห้าสิบโมโหโมโห แต่ว่าเราไปต่อเพิ่นได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา แต่มันก็ได้เนาะ
อย่าโมโห
ทั้งโมโหทั้งเครียด น้ำ น้ำกับยาย อยากกินน้ำเย็น จากใส่ซ้อนกะบ่คัก ปลามันมีก้างไหม ใส่ช้อนมันเอาเอาก้างออกบ่ได้ แซ่บแรง มาเด้อมากินข้าวนำกัน แต่โดนแต่นานหาแต่เอิ้น ขิงอ่อน มีความเผ็ดอยู่น้อยหนึ่ง มันกรอบ บ่มีหยังมาเฮ็ดคอนเทนต์คือหยังเพิ่นดอก เอาไปแบบบ้านๆนี่แหละบ้านนอกนี่แหละ มีหยังก็กินไปเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บัดสุดท้ายก็เผ็ดอีกคือเก่า ซื้อผ้าซื้อผ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะจ๊ะ ไว้ถ้าเบิ่งว่าสิกินอิหยังมื้อหน้า มื้อละเทื่อ กินข้าวมื้อละเทื่อ บ่มีแนวกิน เนี่ยแซ่บสุดแล้วค่ะ อาหาร อาหารอีสานบ้านเฮา บ่อีสานเด้อ ผู้ใดก็มัก กินแล้ว อื้อ คลุกใส่กับข้าว เป็นข้าวแมว กดหัวใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะที่รับชม
โอ้ยส้มอียิ้มกับ